มาดูที่กรุงเทพมหานครกันนะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยที่ทางสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญมีการสั่งกักตัวนายตำรวจเก้านายออกเป็นคำสั่งมีรายชื่อมาเลยนะครับเนื่องจากว่าเขาบอกว่าเป็นเหตุจำเป็นในการปฏิบัติราชการของข้าราชการตำรวจในสังกัดเก้านายนี้ไปสัมผัสในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ใกล้ชิดกับคนต่างด้าวมาก็เลยให้กักตัวเองอยู่ในที่พักห้ามยุ่งกับบุคคลภายนอกตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุข ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับสำหรับการที่พบผู้ติดเชื้อระลอกใหม่เนี่ยก็เริ่มนับมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่เจอผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครรายแรก จนกระทั่งมาถึงวันที่ ห้า มกราคมนี่เจอผู้ติดเชื้อไปแล้ว สองร้อยสี่สิบสี่ รายนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ